ครับผมมื้อนี้นี่หมูได้สดๆมาแล้วเราก็มาต้ม บ่ต้องถึงเปื่อยปานใดนะครับผมเวลาย่างมันจังจะบ่เละ นี่ครับผมใส่ย่าง ไปครับผม ครับผม ย่างใส่ครับ มื้อนี้ ไปเบิ่ง ใส่หมูนะครับผมต้มเรียบร้อยนะครับนี่ เอาแบบเอาแบบบ่ต้องเปื่อยหลายนะครับ ยำ กำลังดีครับผมนี่คันเปื่อยหลายมันจะเละเดี๋ยวจะบ่แซ่บ นี่ คนตัวตัวทุนๆนี่ครับผมนี่แหละครับ นี่ สุดยอดครับผม อ่าไปครับผม สูตรมักย่างบ่มีหยังหลายครับผม สำหรับ ทางร้านครับผม นี่ น้ำตาลปี๊บครับผม เริ่มตาลมะพร้าว เริ่มตาลยังวะ เออโอเคครับผมไปครับ ต่อด้วย ผงนัวครับผมผงนัว พริก ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่ว น้ำกระเทียม ซอสพริก น้ำปลาหน่อยนึง ฝาขาวซอส แล้วก็ ฝาเขียวภูเขาทองครับผม ครับคนกันครับให้แตกๆละเอียด สูตรไผสูตรมันนะครับผมว่ากันบ่ได้ นี่แหละครับประมาณนี้ รสชาติแบบใดก็ให้ท่านผู้ชมไป ลองเฮ็ดเอง ซิมเองนะครับผม บ่บอก หรือมาทานคนที่ครับมาทานที่ร้านแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่ารสชาติเป็นแบบใดแซ่บหรือบ่แซ่บขึ้นอยู่กับ คนที่มาทานอยู่ร้านนะครับ ท่าน ลูกค้า ไปครับ ครับลงหีบครับผม นี่สายย่างครับผมต้องต้มก่อนนะครับ จังสั้นนะ มันบ่นุ่มคันบ่ต้มมันเหนียว สูตรทางร้านนะครับ มันจะเป็นจังซี่ ลองไปเฮ็ดตามเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ เห็นว่าผมใส่เครื่องหลายก็มาลองไปเฮ็ดเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บหรือมันขี้เค็ม ขึ้นอยู่กับคนปรุงกะปริมาณเอานะครับผม บ่ใส่พริกก็แซ่บคือกันแต่ผมใส่พริกนะครับผมสำหรับผู้ใหญ่กิน จัดไปครับ ครับผมระหว่างรอการ ย่างอันใส่อยู่ครับมาเฮ็ดน้ำจิ้มทาครับผม น้ำจิ้มกะบ่มีอย่างไรครับผม ง่ายๆน้ำจิ้มเปรี้ยวธรรมดา น้ำปลาครับน้ำมะนาว แล้วก็น้ำมะนาว ลูกครับผมเปียงหนึ่งไปลงไป พริกเอ้ยข้าวคั่วสิพริก ชูรสครับผมประมาณนี้ นี่บ่มีอย่างไรบ่มีสูตรพิเศษปานใดครับผมน้ำจิ้มสำหรับจิ้มใส่ครับผม เรียบร้อยครับผมเบิ่งครับหอมเหลืองอุ้ยหุยแล้วก็สำหรับคนกินบ่กินเนื้อนะครับมีหมูมีไส้หมูลิ้นหมู ไปครับผมลงเขียง ใส่ย่างครับผม กรอบๆหอมๆครับผม สำหรับคนบ่กินเนื้อนะ ใส่หมูก็มีข้อหมูก็มีนะครับผมลิ้นหมูก็มี มีออมมี ลาบหมูลาบเป็ด มีหลายสเต็ปหลายแบบครับผมมาเบิ่งได้ที่ร้านนะครับผม นี่แหละ เมนูทางร้านลาบยโสซิ่ง พร้อมให้บริการ จัดไปครับผม แซ่บๆลงจานครับผมลงจาน งามงามงามๆสวยๆเหลืองๆสำหรับใส่ย่าง ใส่ย่าง หอมๆ ไปครับ